ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Socialcam และ Facebook YouTube Twitter Instagram ทุกอย่าง everything กูเหนื่อย วันนี้พา มาหาใครคะ มาหา มาหาพ่อ มาหาป๊าป๊าค่ะ พ่อมันอยู่นั่นน่ะ นี่รถ ซื้อมา คันนี้ซื้อมาใหม่ คันนี้ซื้อ ซื้อก่อน ก่อนคันนู้น คันนี้ซื้อ คันเนี้ยซื้อ มาและ
Hello, mon amour de mamie. Que t'es belle, mon amour. On dirait que t'as les yeux bleus. You see, she's in blue, uh, same same, she have blue eyes.
นี่รถอยากขับได้อะแต่แม่งคันโคตรใหญ่เลย เช่าได้นะจ๊ะ วันละสองพัน two thousand for rent one day this motorbike
two thousand for one day. If they rent for one week, one thousand eight.
อื ม
And if they rent for one month, one thousand five.
นี่นะจ๊ะ เช่าวันละสองพันนะ แต่ถ้าเช่าเป็นอาทิตย์ก็จะลดให้วันละแปดพันโอเคปะ มีสองคันเลือกได้นะจ๊ะ เช่าก็ได้นะ มีคลิกให้เช่าด้วยหกคัน มาเช่าก็ได้นะ เข้ามาดีกว่าโคตรเหนื่อย โอเคปะ บ้านหลังนี้ก็เช่าได้นะ ใครอยากเช่าบอก มีอีกหลังหนึ่ง อันนี้หลังของเพื่อนเขา Careful what ชอบโมบายนี่มาก ชอบรูปนี้มาก มันเป็นแบบธรรมชาติอีหลีตัว กุ้งงิ้งกุ้งงิ้งวันเรามาธีมสีฟ้ากันนะจ๊ะ วันนี้ เดี๋ยวว่างๆ ถ้าวันไหนได้ไปบ้านวิลล่าของเจ้าของก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูภาพภายในบ้านนะ แล้วใครอยากจะเช่าก็ได้นะจ๊ะ ติดต่อได้ที่ บี บี ติงตอง ร้อนไหมคะ หนูร้อนไหมคะ ร้อนไหม ลูน่าครบแปด เออ บ้าเหรอ ลูน่าครบเก้าเดือน เก้าเดือนวัน พรุ่งนี้ ลูน่าเก้าเดือนแล้วนะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเก้าเดือน เร็วมากเลย วันนี้ก็จะมีแขกมาเช่าบ้าน เราก็ต้องมาดูบ้านแป๊บ
I have to clean the swimming pool.
โอเค
Uh. I go take the big, uh, huh? Okay, in my
Where
my
I want swim.
I go.
What time customer coming?
Eh ben, they come uh, thirty minutes, huh?
How how I swim crazy. โอเค bye bye ลูน่า
And you can go, uh, you want to go my other, other house if you want. Go the other villa. Nobody stay.
Okay, take my bikini come also.
Huh? Why is your bikini?
Where ล่ะ Bikini in box my box นะ โอเค
Bikini in, huh?
In my box ล็อกเก็ตนะ bye bye อุ้ยเดี๋ยวพาไปดูข้างบนดีกว่า อันนี้มันชั้นล่างนะใช่ไหมคะลูน่าแป๊บนึงนะ ผัวไม่ให้ขึ้นไปข้างบนจ้า ทำความสะอาดแล้วขี้เหนียว Say hello หน่อย
Hello? Who is it?
Who is it? Socialcam.
Ah, Socialcam. Uh, hello, Socialcam.
You can lend everything you say. I have for lend if somebody want to lend นะ
I what? Ah yeah. So I can rent villa, I can rent motorbike, I can rent T-Max, uh, everything. Can rent my uh, daughter also if they want.
Yeah.
<laughs>
You want to die? Oh my god.